ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายสมชาย มาลีเมาะ นายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวจังหวัดสมุทรสงคราม คือตัวอย่างของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ร่างกายจะพิการจากอุบัติเหตุตกจากที่สูงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่มันเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นพลัง สร้างสรรค์งานจากศิลปะจากกะลามะพร้าว และยังเปิดบ้านให้เป็นศูนย์ซ่อมรถวีลแชร์ฟรี เพื่อช่วยเหลือผู้พิการ โดยเริ่มต้นจากการทำพวงกุญแจเล็กๆ เพื่อเยียวยาจิตใจ ก่อนจะต่อยอดเป็นผลงานหลากหลาย ทั้งโคมไฟ แก้วน้ำ และของตกแต่งบ้าน ซึ่งแฝงด้วยเอกลักษณ์ไทยและกลิ่นอายชุมชน ทุกชิ้นล้วนผลิตด้วยมือและใจที่เปี่ยมพลัง นอกจากสร้างรายได้เลี้ยงชีพแล้ว บ้านพักของตัวเองยังเปิดเป็นศูนย์ซ่อมรถวีลแชร์และอุปกรณ์สำหรับผู้พิการฟรีด้วย ในอนาคตมีความฝันที่จะต่อยอดสู่ผลงานแกะสลักที่บอกเล่าวิถีชีวิตไทยในอดีต พร้อมฝากข้อคิดว่าคนพิการมีศักยภาพ เพียงแค่ต้องกล้าลองและไม่ยอมแพ้ โดยผู้ที่สนใจสามารถสั่งซื้อพวงกุญแจจากกะลาตาเดียว ชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือโคมไฟราคา แปดร้อยถึงสามพันห้าร้อย บาท ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ หก สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต